ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง 4 เพชรบุรีเคเบิลทีวีในช่วงแรกเวลา 18:30 น.ช่วงต่อไปเวลา 1 นาฬิกา 6 นาฬิกา และ 13 นาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ www.facebook.com/pctv2018
สัมผัสรสชาติอาหารทะเลสดๆทุกวัน พบกันได้ที่มหาสมุทรซีฟู้ด สาขาทุ่งลม ถนนสายเพชรบุรี หาดเจ้าสำราญ ข้ามทางรถไฟไป 500 เมตร 032-473-475 และ 083-441-4242
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย PS House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ มาติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ห่วงนักเรียน มีมติให้ปิดโรงเรียน 4-31 มกราคม 2564 และข่าวดี ผลการตรวจเชื้อบุคคลกลุ่มเสี่ยง 816 ราย ไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 3 มกราคม 2564 นายภัคพงษ์ ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรี ร่วมประชุมณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เปิดเผยว่านับเป็นข่าวดีที่ผลการตรวจเชื้อบุคคลกลุ่มเสี่ยง 816 รายไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นยังรักษาตัวเลข 21 รายแต่ที่น่ายินดีคือมี 1 รายรักษาหายสามารถกลับบ้านได้แล้วทางจังหวัดเพชรบุรีป้องกันอย่างเต็มที่เข้มทุกมาตรการเพื่อสกัดหยุดเชื้อในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีให้ได้ข้าราชการทุกภาคส่วนมีความเป็นห่วงเรื่องการดำเนินชีวิตในสถานการณ์การแพร่ระบาดรุนแรงของโรคติดเชื้อโควิด -19 จึงขอให้หนักแน่นในการป้องกันแนวทางชีวิตวิถีใหม่ New Normal เราอาจใช้ชีวิตพฤติกรรมเหมือนเดิมแต่ต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นการ์ดอย่าตกนอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่าตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตของนักเรียนนักศึกษาที่อาจได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดจึงให้โรงเรียนทุกแห่งซึ่งอยู่ในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการในพื้นที่ควบคุมสูงสุดตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กำหนดและมติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีให้ปิดโรงเรียนตั้งแต่วันจันทร์ที่ 4 มกราคม 2564 ถึงวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม 2564 หรือจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงและลดโอกาสการแพร่ระบาดใหม่ของโรคโควิด -19 โดยให้โรงเรียนที่ต้องปิดเรียนกำหนดแนวทางจัดการเรียนการสอนแบบการสื่อสารทางไกลหรือด้วยวิธีอิเล็กทรอนิกส์หรือมอบงานตามความเหมาะสมโดยไม่ต้องเข้าชั้นเรียนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 ประจำอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดเพชรบุรีหัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 ประจำอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนผู้ที่สัญจรไปมาหรือทางผ่านเข้าเมืองเพชรบุรีว่าจะมีเจ้าหน้าที่พร้อมคอยอำนวยความสะดวกทุกจุดด่านตรวจที่แสดงถึงความห่วงใยประชาชนในช่วงปีใหม่ทั้งปัญหาอุบัติเหตุและโรคโควิด -19 ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทหาร ตำรวจ คอยอำนวยความสะดวกและให้บริการ พร้อมกันนั้นมีการวัดอุณหภูมิคัดกรองให้ปลอดภัยจากความเสี่ยงโรคโควิด -19 ด้วย นอกจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีและคณะได้มอบสิ่งของเป็นเครื่องดื่ม น้ำ และผลไม้กล้วยหอมทอง เป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน และพร้อมแจกจ่ายให้ผู้สัญจรผ่านจุดตรวจได้รับความประทับใจแทนความห่วงใยด้วย จังหวัดเพชรบุรีระดมกำลังทุกภาคส่วนให้บริการประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางกลับ ตำรวจดูแลทุกเส้นทางด้วยความห่วงใย มั่นใจมั่นความปลอดภัยทั้งอุบัติเหตุและโรคโควิด -19 เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 3 มกราคม 2564 นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจเอกโกศลยามา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานภาครัฐจังหวัดเพชรบุรี ร่วมประชุมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 จังหวัดเพชรบุรี ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า ทุกเส้นทางพื้นที่เพชรบุรี มีกำลังเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกประชาชนในการเดินทางกลับ ทุกภาคส่วนพร้อมปฏิบัติงานเพื่อให้ประชาชนมีความสุข โดยเฉพาะทุกจุดบริการและจุดตรวจ ประชาชนสามารถขอรับความช่วยเหลือได้ทุกเรื่อง เชื่อมั่นในการทำงานของภาครัฐทุกภาคส่วน และสำหรับนักท่องเที่ยวที่แวะผ่าน เชิญชวนมาจับจ่ายใช้สอยของฝากของดีเมืองเพชรบุรี และมั่นใจได้ในมาตรฐานมาตรการคัดกรองโรคโควิด -19 ทุกร้านจำหน่ายสินค้าปลอดภัย และจากการสุ่มตรวจกลุ่มเสี่ยงไม่พบผู้ติดเชื้อ ทางด้านพลตำรวจเอกโกศลยามา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า ตำรวจจะอยู่เคียงข้างประชาชน พร้อมการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยเฉพาะในช่วงวันที่ประชาชนจะต้องเดินทางกลับ แม้ปีนี้มีคนเดินทางน้อยกว่าทุกปี จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี สานโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การปฏิบัติงานของตำรวจยังคงเข้มข้น เพื่ออำนวยความสะดวกดูแลประชาชน ขอให้ประชาชนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ปลอดภัย และเมาไม่ขับ นอกจากนั้น รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี กล่าวเพิ่มเติมว่า สถานการณ์โรคโควิด -19 ไม่เพียงห่วงใยประชาชนเท่านั้น แต่ยังมีความเป็นห่วงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเช่นเดียวกันด้วย แต่ภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำเพื่อประชาชนนั้นสำคัญกว่า จะปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชนทุกเมื่อ พร้อมยืนยันตำรวจมีขวัญและกำลังใจเป็นอย่างดีที่จะดูแลประชาชน ขอให้ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขแนะนำประชาชนทำบุญตักบาตรใส่ใจสุขภาพพระสงฆ์พร้อมเน้นย้ำหลัก New Normal สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ อธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยว่าการทำบุญตักบาตรหรือถวายพระสงฆ์ขอให้เน้นอาหารรสหวานมันเค็มเพื่อโภชนาการที่ดีเนื่องจากอาหารที่ประชาชนส่วนใหญ่นิยมตักบาตรมักเป็นอาหารที่ไม่หลากหลายและประกอบด้วยแป้งน้ำตาลไขมันและกะทิที่ให้พลังงานสูงทำให้เกิดการสะสมไขมันส่วนเกินจึงควรเลือกอาหารที่เป็นเมนูชูสุขภาพโดยเลือกใช้ข้าวกล้องแทนข้าวขาวหรือข้าวกล้องผสมข้าวขาวเลี่ยงเมนูอาหารทอดด้วยการเปลี่ยนเป็นอาหารประเภทต้มนึ่งอบหรือยำแทนเพิ่มผักและผลไม้รสไม่หวานเช่นแอปเปิ้ลฝรั่งส้มกล้วยน้ำว้าเป็นต้นในส่วนของน้ำปานะให้เน้นหวานน้อยเลี่ยงเครื่องดื่มชูกำลังน้ำอัดลมชาสำเร็จรูปเนื่องจากเป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงและไม่ควรฉันเกินวันละ2แก้วหรือ2กล่องต่อวัน อธิบดีกรมอนามัยกล่าวต่อว่าประชาชนที่ไม่ได้ปรุงอาหารเองควรเลือกซื้อจากร้านที่มีการปรุงสุกใหม่มีการใช้อุปกรณ์หยิบจับอาหารแทนการใช้มือและใช้ภาชนะบรรจุอาหารที่สะอาดปลอดภัยไม่ใช้โฟมเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดี ในส่วนของการตักบาตรด้วยอาหารกระป๋องควรเลือกซื้อกระป๋องที่อยู่ในสภาพดีไม่บุบโดยเฉพาะตะเข็บหรือรอยต่อของกระป๋องต้องเรียบฝาหรือก้นกระป๋องแบนเรียบส่วนขอบกระป๋องจะต้องไม่มีรอยรั่วซึมไม่เป็นสนิมไม่โป่งนูนเนื่องจากมีการแรงดันของก๊าซที่เกิดจากการเน่าเสียของอาหารภายในกระป๋องและให้ดูฉลากสินค้าที่ผ่านการตรวจรับรองและมีเลขสารบบอาหารหรือตัวเลขหลังเครื่องหมายอย.พร้อมทั้งสังเกตวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุด้วย ทั้งนี้เนื่องจากประเทศไทยยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ประชาชนที่เข้าวัดทำบุญในช่วงนี้สามารถถวายหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเจลล้างมือแอลกอฮอล์รวมถึงเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิให้แก่พระสงฆ์ได้อีกด้วยนอกจากนี้เมื่อไปทำบุญที่วัดทุกครั้งให้ยึดหลัก New Normal โดยต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยมีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนั่งหรือยืนตามที่ทางวัดกำหนดจุดให้ใส่บาตรและควรล้างมือให้สะอาดก่อนหยิบอาหารใส่บาตรหากมีการเจ็บป่วยมีไข้สูงไอจามควรงดการเดินทางไปทำบุญที่วัดเพื่อลดการแพร่เชื้อโรค ช่วงนี้ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวีหมายเลขโทรศัพท์ 032-425-666 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ 12 หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ 13 ฝ่ายบัญชีต่อ 14 ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ 18 หรือที่สายด่วน 083-062-5529
สัมผัสรสชาติอาหารทะเลสดๆทุกวัน พบกันได้ที่มหาสมุทรซีฟู้ดสาขาทุ่งลม ถนนสายเพชรบุรีหาดเจ้าสำราญ ข้ามทางรถไฟไป 500 เมตร 032-473-475 และ 083-441-4242 PS House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ 450 บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง 200 บาท จากราคาปกติ 250 บาท PS House ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ 500 เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-473-475 และ 088-659-3638 คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ PS House
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ที่ www.facebook.com/pctv2018 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำนักงานจัดหางานเพชรบุรีนะคะ มีภารกิจหลายด้านค่ะที่เราจะต้องแจ้งให้ประชาชนนะคะได้รับข่าวสารแต่ทีเนี้ยข่าวสารหนึ่งก็คือจะเป็นข่าวสารในเรื่องของการบริหารจัดการต่างด้าวการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเป็นภารกิจหนึ่งที่คนไทยห่วงใยว่าอาชีพเนี้ยทำไมอ่ะเวลาคนว่างงานโควิดแล้วทำไมถึงยังให้ต่างด้าวทำงานอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็เป็นห่วงว่าทำไมไม่จ้างคนไทยทำไมไม่จ้างคนไทยแต่ทีเนี้ยเราก็อยากให้ทุกท่านได้รับรู้ว่างานอะไรบ้างที่เราหวงสงวนไว้ให้คนไทยเพื่อเป็นการที่จะอนุรักษ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยและเก็บอาชีพนี้ไว้ให้กับคนไทยนะคะตรงเนี้ยเราจึงได้มีการอยากให้ทุกท่านได้รู้ว่าอาชีพอะไรที่เราสงวนไว้ให้ท่านนะคะไว้ให้คนไทยทั้งหมดอาชีพอะไรที่เราให้คนไทยทำได้ซึ่งเดิมนะคะประกาศในราชกิจจานุเบกษาในเรื่องของงานห้ามเรามีทั้งหมดเนี่ยนะคะตั้งแต่ปี 2522 มีทั้งหมด 39 อาชีพแต่ 39 อาชีพท่านรู้ไหมคะว่ามันมีบางอาชีพที่คนไทยไม่ทำอย่างเช่นอาชีพกรรมกร ประมงก็ไม่มีคนไทยทำอันนี้นะคะเขาจึงมีการปรับเปลี่ยนนะคะการปรับเปลี่ยนว่าอาชีพเนี้ยยกให้คนต่างด้าวไปทำเลยแต่การที่จะให้ทำมีเงื่อนไขว่าจะทำอย่างไรบ้างอย่างเช่นณตอนนี้จากเดิม 39 อาชีพเราเปลี่ยนมาเป็น 40 อาชีพเพราะเนื่องจากมีข้อเรียกร้องอย่างเช่นว่าอะไรคะประมงไม่มีคนไทยทำแน่นอนไม่มีใครลงทะเลแน่นอนเพราะอดหลับอดนอนกลางดึกกลางดื่นอย่างเงี้ยนะคะหรืองานอะไรคะเลือกปลาคัดปลาแยกปลาหรือยืนนานๆในงานโรงงานเพราะอะไรคนไทยเราเป็นไงคะการศึกษาสูงขึ้นเรียนมากขึ้นจบป.ตรี ป.โทกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะทำงาน 3D หรืองานสกปรกแบบนี้เราไม่ทำกันดังนั้นจึงมีการปรับปรุงแก้ไขนะคะ ประกาศงานห้ามเพิ่มขึ้นมานะคะโดยมีเงื่อนไขว่าอย่างเช่นมีทั้งหมดเนี่ย40 บัญชี40 อาชีพนะคะซึ่งเป็นบัญชีใหม่ บัญชีใหม่เนี่ยเราจะมีเลยว่าอะไรที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด ห้ามต่างด้าวทำเด็ดขาดเนี่ยคือบัญชีที่1จะมี27อาชีพ อย่างเช่น เร่ขายของหน้าเร่ขายสินค้าเราก็ไม่ให้อันนี้ค่ะนี่คือเป็น40บัญชีแรกเดี๋ยวเราจะลงมาลงรายละเอียดกันว่า27อาชีพที่ห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยเราต้องเก็บไว้อย่างเช่นมัคคุเทศก์เรารู้ดีที่สุดว่ามัคคุเทศก์เป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บอาชีพนี้ไว้กับให้คนไทยนะคะและต่อไปก็คือบัญชีที่2 บัญชีที่2นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงของ EEC 10 ประเทศเราตกลงกันตัวเนี้ยเราต้องรักษามาตรฐานไว้นะคะว่าอนุรักษ์ไว้ให้คนไทยอะไรบ้างจริงๆเรามีการทำเยอะมากเลยนะแต่ว่าเราเก็บ3อาชีพเนี้ยที่เราตกลงกับ10ประเทศได้ว่ามีอาชีพอะไรบ้างแล้วรายบัญชีที่3ก็เป็นบัญชี8อาชีพนะคะมี8อาชีพก็คืออาชีพเนี้ยจะสามารถให้คนต่างด้าว3สัญชาตินะคะรวมทั้งอีกสัญชาติหนึ่งก็คือเวียดนามนะคะที่จะเข้ามาได้แต่ต้องเข้ามาโดยเงื่อนไขของ MOU ที่สามารถทำงานในอาชีพนี้ได้ แล้วบัญชีที่4มีทั้งหมด8อาชีพนะคะบัญชีที่3มี8นะคะมีทั้งหมด8อาชีพแต่บัญชีที่4มีเพียง2อาชีพที่เราเคยให้เดิมอยู่แล้ว3สัญชาติเนี้ยก็คือกรรมกร แต่เมื่อก่อนมีคนรับใช้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนรับใช้เนื่องจากมีการข้อเรียกร้องว่าคนไทยทิ้งร้านไว้แล้วให้คนต่างด้าวขายอะไรเงี้ยก็เลยมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอาชีพก็คือเป็นการแบบขายสินค้าหน้าร้านนะคะขายสินค้าหน้าร้านเนี่ยคือเป็นอาชีพที่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องเข้าใจว่า อะไรที่ให้ได้แบบมีเงื่อนไขแล้วนายจ้างต้องทำยังไงในการจะเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นกรรมกรจะไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ยที่ให้ได้เนี่ยต้องทำอย่างไรทำแบบไหนและอาชีพที่ห้ามเด็ดขาดเราจะทำยังไงเพื่อสงวนสิทธิ์คนไทยไว้ให้คนไทยเนี่ยไว้ทำงานอย่างเช่นเหมือนอะไรคะเร่ขายสินค้าพวกเราเนี่ยขายตรงไหนก็ได้คนไทยขายตรงไหนก็ได้แต่ปรากฏว่าเวียดนามพม่าที่เดินขายสินค้าของเป็นของตัวเองกิจการของตัวเองอันนี้ไม่ได้เราต้องสงวนไว้อย่างเช่นการเจียระไนเพชรพลอยหรือแม้กระทั่งนวดแผนไทย นวดแผนไทยเราก็ต้องเก็บไว้เพราะอะไรคะนวดแผนไทยมันเป็นสิ่งที่คนไทยได้คิดมาเหมือนจากวัดโพเนี่ยโอ้โหถ้าดัดฤาษีดัดตนอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องเก็บไว้ให้พวกเราลูกหลานไทยเก็บไว้ในการที่จะรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของความเป็นไทยแต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องรับทราบนะคะ นี่คือความมั่นคงของชาตินี่คือความที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยอาชีพทั้งหลายถ้าทุกคนสงวนไว้ว่านี่ของเราถ้ารู้เบาะแสหรือใครทำที่ไม่ถูกต้องท่านต้องแจ้งเดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลของแต่ละอาชีพว่าอาชีพที่ห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างแล้วท่านต้องคิดเลยนะคะตรงเนี้ยเราต้องสงวนไว้ให้ลูกหลานเราวันนี้เราอาจจะปล่อยปละละเลยแต่ต่อไปเราต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานเราสถานการณ์โควิดไม่รู้จะมีอีกยาวนานแค่ไหนดังนั้นการขายของหน้าร้านการที่จะเป็นมัคคุเทศก์หรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหรือนายหน้าเนี่ยเยอะมากเลยนะคะที่ต่างด้าวสามสัญชาติมาแอบลักลอบทำเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนไว้ขอให้คนเมืองเพชรรักษาอาชีพไว้เพราะคนไทยไม่มีใครรู้ดีเท่ากับคนไทยด้วยกันว่าอาชีพไหนที่เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนนะคะขอให้ทุกท่านดูแลในเรื่องของอาชีพที่เราต้องสงวนไว้อาชีพที่เราต้องให้ถ้าเราไม่รู้เราจะรักษาอาชีพของเราไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บัญชีที่ 1 ที่มีทั้งหมด 27 อาชีพนะคะเป็นการที่งานที่เป็นห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นสามสัญชาติหรือเป็นแรงงานที่มี skill มีฝีมือก็ห้ามทำเด็ดขาดตัวนี้งานที่เราสงวนไว้ก็คือการแกะสลักไม้ขับขี่ยานยนต์การขายทอดตลาดเจียระไนเพชรพลอยงานเสริมสวยงานทอผ้าด้วยมือนะคะแล้วก็งานทอเสื่อ งานทำกระดาษสาด้วยมืองานทำเครื่องเขิน งานทำเครื่องเขินตรงเนี้ยสิ่งที่ตรงเนี้ยที่เราต้องดูก็คืองานทำเครื่องเขินเครื่องดนตรีไทยเห็นไหมคะเป็นความเป็นไทยหมดเลยค่ะเครื่องถมการทำเงินทองนาคการทำร่มการทำลงหินตุ๊กตาทำบาตรทำผ้าด้วยมือพระพุทธรูปทำร่มนายหน้าตัวแทนนวดแผนไทยมวลบุรีเห็นไหมคะเรายังเก็บไว้เลยมัคคุเทศก์งานเร่ขายสินค้างานเรียงตัวอักษรตามโรงพิมพ์ต่างๆนะคะแล้วก็งานสาวบิดเกลียวไหมงานเลขานุการงานบริการทางกฎหมายสิ่งเหล่านี้เป็นงานที่เราต้องสงวนไว้เพราะเนื่องจากงานทั้งนี้งานเหล่านี้เป็นงานที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างเช่นถ้าหากว่าเราบอกว่างานหล่อพระพุทธรูปพระพุทธรูปของอะไรคะพระพุทธรูปของประเทศหนึ่งอาจจะลืมตาแต่พระพุทธรูปของประเทศไทยเป็นไงคะท่านหลับตาท่านจะเหมือนกับทำสมาธิเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกันพระพุทธรูปยังแตกต่างกันเหมือนการขับขี่รถยนต์ก็เป็นสิ่งที่เราสงวนเพราะอะไรคะเพราะการขับขี่รถยนต์เป็นความไม่มั่นคงถ้าหากว่าต่างด้าวขับรถแล้วมีวัตถุระเบิดไปวางที่ไหนเนี่ยมันก็ปัจจัยความเสี่ยงช่างเนี่ยนายท้ายเรือเขาก็สงวนไว้เพราะมันเป็นการขับขี่ยานยนต์เหมือนกันเขาถือว่าเป็นยานยนต์เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นอาชีพของการอะไรคะนวดแผนไทยมักจะมีแฝงในการนวดที่เป็นสปากับนวดแผนไทยการนวดสปามีเอาทางฝ่ายยุโรปเนี่ยมาผสมผสานแต่ตัวเนี้ยจะไม่มีเลยนะคะถ้านวดแผนไทยจะเป็นฤาษีดัดตนเลยทั้งหลายและในส่วนอีกงานหนึ่งจะเป็นงานมัคคุเทศก์มัคคุเทศก์เราก็ต้องสงวนถามว่าจังหวัดเพชรบุรีใครจะรู้ดีถ้าว่าทำไมถึงมีปราสาทแดงที่เขาพระนครคีรีมีเพราะอะไรคะเพราะเรามีอัตลักษณ์ความเป็นมา ซึ่งใครก็เล่าไม่ได้เท่ากับมัคคุเทศก์ของไทยมัคคุเทศก์ของไทยจะถูกถ่ายทอดมาแล้วว่าพระนครคีรีเกิดมาได้ยังไงอันนี้แหละค่ะเป็นอาชีพที่เราต้องสงวนไว้และส่วนใหญ่คนจะไม่เข้าใจเร่ขายสินค้าก็เหมือนกันต่างด้าวไปเที่ยวขายของตามตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ก็ทำไม่ได้ค่ะเพราะเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับให้คนไทยเท่านั้นถ้าหากว่าพวกเราไม่รักษาอาชีพเหล่านี้27อาชีพไว้แล้วเราจะให้พวกเขาทำหมดหรอคะเราต้องเก็บไว้ให้คนไทยค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มกันบัญชีที่2บัญชีที่2เนี่ยนะคะจะมีเพียง3อาชีพแต่3อาชีพเนี้ยเป็นข้อตกลงของประเทศอาเซียนของเราที่มีทั้งหมด10ประเทศ10ประเทศเนี้ยเราตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าหากว่าจริงๆแล้วมีการตกลงกันไว้ทั้งหมดนะคะใน EEC เนี่ยมีทั้งหมด7อาชีพ8อาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือ7+1คำว่า7+1ก็คืองานบริการการท่องเที่ยวแม้กระทั่ง bellboy maid ปูผ้าปูที่นอนตกลงไว้หมดแล้วเป็น10อาชีพแต่ปรากฏจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความตกลงกันว่าอาชีพอะไรที่เรายอมอาชีพอะไรที่เราไม่ยอมอย่างเช่นที่ยอมแล้วเนี่ย3อาชีพแล้วประกาศเป็นงานห้ามก็คือคนที่จะเข้ามาทำได้ที่มีข้อตกลง MRA ระหว่าง10ประเทศก็คือ มี3อาชีพ1เป็นบัญชี บัญชีเขาต้องมีใบสอบใบ cer ที่มีการป้องกันแล้วว่าคนที่บัญชีที่จะมีใบ cer ออกมาได้เนี่ยคุณต้องมีมาตรฐาน1 2 3 4เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีใบ cer ใบนี้มีความเข้มแข็งเราจึงยินยอมในเรื่องของ10อาชีพที่มีออกมาตรฐานขึ้นมาในเรื่องของมาตรฐานของบัญชี อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพของในเรื่องของวิศวะ วิศวะเนี่ยคือเขาจะมีการบอกว่าควบคุมออกแบบอย่างเช่นสมมุตินะคะเราจะทำรถไฟรางคู่เราจะทำรถไฟใต้ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีการมาควบคุมรถไฟที่จะมาวิ่งรถไฟความเร็วสูงที่จะมาวิ่งทั้งหมดคนเหล่านี้คนต่างชาติจะเข้ามาควบคุมอย่างเช่นประเทศจีนเข้ามาควบคุมเขาจะต้องรู้ว่าอะไรที่ต้องทำรางระยะไหนแบบไหนเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมตรงนี้เป็นข้อตกลงของ10ประเทศเราที่สามารถเข้ามาทำได้แต่อีกอย่างหนึ่งก่อนถึงจะเป็นวิศวะก็จะต้องเป็นถาปัตย์ก่อนถาปัตย์เนี่ยจริงๆก็คือก่อนที่จะออกมาคือเขาเขียนออกแบบก่อนออกแบบว่าจะออกแบบมาเป็นแบบไหน รถไฟควรจะมุดดินมุดดินตรงไหนโผล่ตรงไหนอะไรตรงไหนตรงไหนศักยภาพที่สามารถโผล่ได้ตรงไหนที่ต้องมุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วความเร็วสูงของรถไฟที่จะวิ่งวิ่งตรงไหนที่วิ่งขึ้นเนินแล้วทำให้รถไฟเสียสภาพการทรงตัวตรงเนี้ย พวกทั้งสถาปัตย์และวิศวะจะเป็นการควบคุมแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้ง3สถาบันเนี้ยบัญชีสถาปัตย์วิศวะมีการควบคุมโดยมาตรฐานของวิชาชีพซึ่งมีการกำหนดที่ชัดเจนดังนั้นและมีข้อตกลงของ10ประเทศซึ่ง10ประเทศยอมรับแล้วแล้วเราก็มีมาตรฐานของวิชาชีพของแต่ทั้ง3วิชาชีพจึงกำหนดไว้ให้10ประเทศสามารถเดินทางมาทำงานได้แต่ไม่ใช่ประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจาก10ประเทศนี้ที่เป็น EEC นะคะ